นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนี้ได้เวลาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้หัดนั่งขัดสมาธิเกการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรลงหลับตานึกบริกรรมภาวานา เอาคนพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทธโธรวมจิตเข้ามารวมใจเข้ามาอย่าได้ตามสังขารมานกิเลสมานไปภายนอกจิตใจของคนเราจิตแท้ใจเดิมมันอยู่ภายในกายภายในจิตไม่ได้ไปตามสังขารทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่าเวลาจิตเราไม่สบายก็มีจิตดวงหนึ่งรู้ว่าบัดนี้จิตเราไม่สบายเวลาจิตใจสบายก็มีจิตดวงหนึ่งว่าจิตเราสบายไม่สบายนั่นแหละคือว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันโลกอยู่ตลอดเวลาให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในนี้ธรรมดากิเลสมารกิเลสลาคะโทสะโมหะนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นมานเป็นพยามานคำว่ามานคือคือ,ค,อคือว่าเป็นศัตรูคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอ ถ้าใครหลงไปตามมารกิเลสแล้วชื่อว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนคือมันคอยฆ่าคุณงามความดีของคนเราอยู่ทุกเวลาเวลาคนเราจะทำคุณงามความดีได้ไดมีการทำบุญให้ทานมานก็มาเบียดมาห้าม คนเราจะรักษาสินห้าสินแปดมานกิเลสก,ก็มาห้ามอีกคนเราจะนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะทำคุณงามความดีอันใดมานเนี่ก็คอยมาทำลายอยู่ตลอดกาล เวลานั่งสมาธิท่านจึงให้ตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะนั่งภาวนามานกิเลสต่างๆเราจะไม่ลหลงไหลไปเรียกว่าตั้งสัจจะลงไปในหัวใจและอธิษฐาน <c oughs> ป้านใจของตัวเองไว้ไม่ให้เลื่อนลอย เราทำอะไรถ้ามีอธิฐานไว้สิ่งนั้นก็เดีหรือว่าสวยว่างามแต่คนเราถ้าไม่มีอธิฐานไว้จิตมันจะออกไปเมื่อไดเวลาใดมันก็ไปได้เพราะอธิฐานทำไม่มีในใจบุคคลผู้นั้น ถ้าพูกนั้นตั้งใจไว้ว่าเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้วเราจะไม่ต้องคิดไปในที่ใดๆรวมจิตรวมใจเข้าไปในองค์พุทธโธคุณพระพุทธเจ้าเนกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก หรือว่าให้มันทันจิตใจของตนทุกเวลาจนกระทั่งว่าไม่พลั้งไม่เผลอทันว่ามีสติสติความระลึกได้ในกายเวทนาจิตธรรมสตินี้แหละเป็นเครื่องระลึกอยู่ ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรก็ต้องอยู่ที่สติความระลึกได้ความระลึกได้ก็คือว่าจิตดวงที่โอยู่นี่แหละเป็นผู้ระลึกได้ระลึกว่าเราจะสงบจิตสงบใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอันธรรมดา กิเลสนั้นมันมีตั้งแต่กิเลสหยาบหย,ยาบยางหยาบดาบหยาบทีเดียวลงไปเป็นกิเลสอย่างกลางเมื่อผู้ละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ยังเหลือกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างละเอียดนั้นได้ชื่อว่ามองไม่ค่อยจะเห็นถ้าจิตใจไม่ตั้งมันเต็มที่ ก็หลงไหลไปตามกิเลสละเอียดนั้นอยู่เสมอกิเลสละเอียดกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างอยากนั้นมันเป็นของมองเห็นได้ง่ายแต่กิเลสอย่างละเอียดนั้นความอยากความต้องการในอารมณ์ใดๆยังมีอยู่ในจิตของบุคคลผู้นั้น เิตของบุคคลผู้นั้นก็พลอยหลงไหลไปกับกิเลสละเอียดนั้นมองไม่เห็นว่าตัวละเอียดมันก็เป็นกิเลสที่จะสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เป็นชั้นๆไป อย่างว่ากิเลสกลัวเจ็บกลัวโปวดกลัวทุกขเวทนาจะทำการงานอันใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ไม่กล้าทำก็คือว่ากิเลสอย่างละเอียดทั้งนั้นแหละมันห้ามไว้ไม่ให้ทำถ้าผู้ใดพิจารณามองให้ทะลุว่า กิเลสตัวละเอียดนี่แหละมันหลอกลวงไว้ให้หลงอยู่ติดอยู่คล้องอยู่มันแสดงออกมาอย่างว่ากลัวเจ็บปวดทุกเขเวทนากลัวเน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิวเหล่านี้แหละถ้านเลิกละมันออกไปแล้วก็เรียกว่าแจ้งใสภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น หรือว่าแจ้งจางป่างเขาก็ว่ามันแจ้งจางป่างเลยว่าแจ้งหมดไม่หลงอย่างว่าจิตคนเรามันกลัวความตายอย่างนี้เมื่อมันไม่แจ้งแล้วมันก็เอาละมันเอาความตายมาหลอกลวงว่าจะเจ็บน้อยหนึ่งมันก็ว่าจะเจ็บมากคันเจ็บมากไปหน่อยมันก็ว่าจะตาย แนแะคือว่าปัญญาไม่รู้เท่าทันสังขารมานกิเลสมานอย่างละเอียดก็เข้าใจว่ามันจะตายจะไปท่าเดียวหารู้ไม่ว่าอันความตายนั้นมีใครเล่าในโลกนี้กั้นกลางว่าไม่ให้ตายได้มีที่ไหนเป็นเด็กก็ตายได้ เป็นหนุ่มแข็งแรงก็ตายได้ปานกลางมันก็ตายได้ชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายและมันตายได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีเราจะมากลัวตายขี้เกียจขี้ค้านภาวนาอยู่ไม่ได้เราต้องเอาให้มันหมั่นขยัน รู้ว่าความตายนั้นถ้าถึงเวลาแล้วไม่มีใครจะแก้ไขได้หมอวิเศษอะไรก็แก้ไม่ตกหมอก็ยังตายได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดับขันเข้าสู่นาเรืพานก็คือตายนั่นเอง ส่วนรูปร่างกายส่วนจิตใจของพระพุทธเจ้านั้นเดียวท่านไม่ตายแล้วท่านออกจากความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนออกจากร่างกายสาลิละอันเป็นกองทุก์ขนี่แล้วจิตท่านก็ไม่ตายละมันตายแต่ร่างกายเท่านั้นเองจิตมันไม่ตายจิตมันแจ้งใส เลยไม่กลัวตายทเลิกเลิกละกลัวตายไปได้แล้วว่าแจ้งใสสะอาดอยู่คนเราถ้าไม่กลัวตายความหวาดสะดุ้งในความตายไม่มีในจิตแล้วทุกเสิยงทุกอย่างมันก็ใสสะอาดก็เวลามันจะตายนั่งอยู่ดีๆมันก็ตาย นอนอยู่ดีๆมันก็ยังตามไปตายได้เด็กเล็กยังไม่รู้ภาษาอะไรมันก็ตายได้คนแก่คนชราหน้าที่จะสงสารคนแก่มันก็ไม่สงสารเอาให้ตายได้คนกำลังมีความสุขสบายอยู่ก็เอาตายได้ มรณะภัยคือความตายไม่มีใครจะไปทัดทานได้เมื่อเป็นเช่นนี้จิตผู้ภาวนาอยู่ย่ามาหมวกลัวตายอยู่เลยละคำว่าตายออกจากจิตหรือให้จิตสูงกว่าความตายแล้วมันก็จะไม่ตายถ้ากลัวตายเท่าไหร่ยิ่งมาตายมาเกิด ก็คือตัวอุปทานความยึดถือกลัวตายถ้าไม่กลัวตายภาวานาให้มันตีตะเลิดไปได้ว่าไม่ไปยึดไปถือตายก็ตามมันจะเกิดโยก็ตามมันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่โยในโครงการของผู้ภาวานา มันเป็นเรื่องของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ารูปร่างตัวตนของมนุษย์คนเราได้เวลาตายมันก็ตายได้เวลาเกิดเพราะมีกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแลว้วมันก็ปั่นป่วนวุ่นวายเพราะความไม่อยากตายไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากทุกข์อยากจะมี นับตั้งแต่มีวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรจีปาถะนับไม่ท้วนอันนี้มันมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความยึดมัน่นถือมัน่นในตัวในตนในสมมุติอันนี้ถ้าเจ็ดไม่มาหลงไม่มายึดไม่มาถือมันจะตายจะเกิดมันเป็นเรื่องของ ธาตุขันเขาเป็นไปเจตใจผู้รู้โยภายในอย่าได้มายึดมาถืออย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาว่าเราจะตายเราจะเกิดที่ไหนมันจะมีเรามีของของเราไม่มีโลกนี้เป็นของว่างไม่มีของใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ความหลงตั้งหา มันอยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่โลกมันจะเอาไปไหนโดเขาที่ตายไปเขาได้อะไรไปสามีภรรยาเวลาตายเขาเอาไปได้ไหมโลกของเขากี่คนกี่คนเวลาเขาตายเขาเอาไปได้ไหม พ่อแม่เอาไปได้ไหมพ่อแม่ตายเอาลูกเอาหลานไปได้ไหมลูกหลานจะตายเอาพ่อแม่ไปได้หรือไม่ภาวนาดูในใจให้มันแจ้งในใจของตัวเองจึงชื่อว่าเป็นธรรมถ้าเราฟังแต่คำสั่งคำสอนคำบอกของผู้อื่นอันนี้มันก็ได้แต่เปลือกธรรม ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นธรรมแก่นธรรมมันอยู่ในแก่นใจเรานั่นแหละใจที่ภาวนามองเห็นทะลุปเป็งปงไปว่าเกิดมาแล้วมันแก่ชราจริงๆเกิดมาแล้วมันมีความเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ เกิดมาแล้วมันรอวันตายอยู่ทุกชั่วโมงนาทีวินาทีแต่จิตมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ก็เลยว่าตัวยังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตายยังไม่ตายทำไมเขาจึงตายให้เราเห็นอยู่นั่นแหละอย่าไปมัวกลัวอยู่กลัวเท่าไหร่ยิ่งมาตายมาเกิด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นท่านไม่กลัวท่านเข้าย่ำยีกิเลสลาคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะในหัวใจท่านให้แหลกลานให้ทำลายไป เยตใจก็พ้นจากกิเลสลาคะโทสะโมหะไปไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับมันอีกแล้วเคยทุกข์เคยร้อนมาอย่างนี้ตั้งแต่อนเนกชาตินับพบนับชาติไม่ทวนแล้วยังจะมาเป็นทุกข์เป็นร้อนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือว่าไม่สมควร ท่านจึงให้นึกให้ภาวนาให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองเมื่อเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองอยู่ที่ไหนมันก็แจ่มแจ้งที่นั้นนั่งที่ไหนทำก็ภาวนาที่นั้นยืนที่ไหนก็ภาวนาที่นั้นเดินไปที่ไหนก็ภาวนาที่นั้น คือว่าภาวนาทุกลมหายใจภาวนาอยู่ในหัวใจของตัวนั่นแหละแล้วความรู้ความเข้าใจต่างๆที่เป็นความหลงมันก็กลั่นกรองออกไปเองความรู้ความเข้าใจอันใดที่เป็นธรรมเป็นบินยัยเป็นสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็จะแสดงขึ้นมาในที่นี้และ ไม่ต้องไปฟังธรรมที่อื่นธรรมจริงๆก็คืออยู่ในจิตกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ก็เป็นตู้พระธรรมเหมือนกับว่าเป็นตู้พระธรรมเป็นตู้พระไกรปิฎกเป็นตู้พระไตรดูที่นเน่ฟังที่นี่ปฏิบัติที่นี่ละกิเลสที่นี่ กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะดับละที่นี้ที่จิตที่ใจนี่แหละพระพุทธเจา้าพระองค์จึงทรงตัดว่าปัจจตังเวทิตโภวิญโยเวณญ,ญูชนทางหลายพึ่งลูกแจ้งปัจจตังจำเพาะจิตของตัวเอง เหตของผู้อื่นไม่ต้องไปรูู้้กะไม่ได้อะไรเปรียบเหมือนอย่างว่าผู้อื่นเขาบริโภคอาหารลงไปในปากในท้องเขาเขาก็หายหิวโหวยลอยแลงถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารเพียงแต่เห็นเขาบริโภคเราก็ไม่หายหิว ยิ่งจะมีหิวมีหยต,ต่อไปไม่มีที่จบที่สิ้นอันั้นเราต้องบอริโภคอาหารเองเรียกว่าทำอาหารอาหารทำบริโภคอาหารธรรมนั้น <c oughs> <c oughs> มีได้ทุกเวลาความเกิดก็เป็นอาหารธรรมผู้ใดพิจารณาเห็นแจ้งในความเกิด ว่ามันเป็นต้นต่อแห่งความเกิดความตายก็รังงับดับอารมณ์เช่นนั้นได้ก็เหมือนก็ว่าได้บริโภคอาหารกายก็อิ่มใจก็มีธรรมปีติในธรรมปฏิบัตินั้นไม่หิวหอยลอยแรงประการใด ความขี้เศร้าเหงานอนก็หายไปความขี้เกียจขี่ค้านมักง่ายก็หายไปความโมโหโทโสก็หายไปอะไรอะไรเมื่อตั้งใจไว้ในที่สูงในที่ดีกิเลสลาคะโทสามโมหะมักตกออกไปหายออกไปเกลี้ยงเก่าไปโดยลำดับ ดังนั้นต้องตั้งใจละกิเลสอย่างหยาบได้แล้วก็ละกิเลสอย่างกลางละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ละกิเลสอย่างละเอียดมันมีอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคนแต่เมื่อเราไม่เพียนเพ่งดูให้ดีเจ็ดมันจึงมาลุ่มหลงมัวเมาโย เพราะนั้นต่อไปให้พากันทำความเพียรละกิเลสยังจิตใจของตัวให้ผ่องใสสะอาดจงเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้และความตาย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนีสัพพีติโยวิวัตชนตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอิวาธนาสีริสนิจังวุทธาปจายิโนจตตารโอธรรมาวันติ อายุวันโนสุขังภาลัง